สวัสดีจ้า วันนี้แอนนาจะพามาทำธัญพืช7ชนิดนะคะ ไว้กินเป็นอาหารเช้านะคะ ก็จะมี1 2อันนี้แอลมอนด์ 3อันนี้เป็นงาขาว 4อันนี้เป็นลินโฟ เม็ดธัญพืชนะคะ ชนิดหนึ่งมันจะออกสีน้ำตาลนะคะ 5แล้วก็ 6เนาะ อันนี้ก็เป็นเรซินนะคะเรซิน แล้วก็อีกอันนึง ก็จะเป็นเม็ดฟักทองนะคะ เม็ดฟักทอง แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งป่านะคะ ที่ใส่ถุงมือเพราะว่าแอนนาทิ้งลงไปในขยะแล้วนะคะ ก็เลยต้องใส่ถุงมือ <laughs> เพราะว่าลืมถ่ายรูปไว้นะคะ ก็เลยต้องถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เราก็จะมาผสมกับน้ำ แล้วก็ผสมกับไอ้ธัญพืช7ชนิด แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เข้าเตาอบนะคะ ไปดูขั้นตอนวิธีการทำเลยนะคะ ว่าแอนนาอบแบบไหน ทำยังไง ไฟกี่องศานะคะ แอนนาจะเขียนเป็นรายละเอียดบอกให้นะคะ คร่าวๆนะคะ เผื่อเพื่อนๆนะคะท่านไหนอยากทำดูก็ลองทำดู เพราะว่าเป็นเบรคฟาสต์นะคะดีมากเลยอิ่มท้องนะคะ อยู่นานแล้วก็ไม่หิวจุกจิกนะคะ ก็แอนนาชอบกินเนาะตอนเช้าโยเกิร์ตนมนิดหน่อย แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยสุกหั่นใส่ หรือว่าเราอยากใส่สตรอเบอรี่ เราจะใส่แอปเปิลอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ทดลองกินมาอยู่ประมาณ 2-3 เดือนนะคะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงคือผมจากที่เคยร่วงก็ไม่ร่วงนะคะ แล้วก็ปกติหิวจุกจิกก็จะไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ค่ะ ก็อิ่มท้องค่ะ ไปเรียนก็อยู่ได้เกือบทั้งวันนะคะ โอเค ตามนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการทำเลย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ สายยูทูบเบอร์นะคะเด้อ อันนี้เป็นเม็ดธัญพืชค่ะ มันไม่พี่น้อง 7ชนิดเนาะ ก็จะมีเม็ดทานตะวัน มีแอลมอนด์ มีเม็ดฟักทอง มีถั่วฝรั่งนะคะ จักเขาเรียกว่าอีหยังพี่น้องจ้ะ อันนี้นะคะ ถั่วฝรั่ง แล้วก็มีงาขาวค่ะ งาขาว มีหลายอย่าง ส่วนรายละเอียดบอกบ่ครบก็เดี๋ยวแอนนาสิลงให้อีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ อันนี้เฮ็ดไว้ถ้ากินเป็นอาหารเช้าค่ะพี่น้อง กินตอนเช้ากับโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ แล้วเฮาก็หั่นกล้วยไปเนาะ หั่นกล้วยสุกใส่โยเกิร์ต ใส่นม แล้วก็กินตอนเช้าก็มันสิอิ่มท้องนะคะ อยู่ได้โดนค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นอาหารอีกอย่างหนึ่งที่แอนนามักกินตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดการทำนะคะ แอนนาสิลงไว้ หรือว่าเขียนอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีก เพื่ออยากเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ หาอยากเฮ็ดกินนะคะ เป็นนั่นธัญพืช 7 ชนิดเด้อค่ะเด้อ มีหยังแหน่ เดี๋ยวแอนนาสิลงให้เด้อค่ะ ก็คืออบเข้าเตาอบค่ะพี่น้องจ๋า มันสิหอม น่าทานค่ะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าแอนนาเฮ็ดแนวใดก่อนที่สิเอาเข้าเตาอบนะคะ รอบสอง อันนี้รอบที่สอง จะเหนียวเหนียวหน่อย เหนียวน้ำผึ้ง เหนียวน้ำผึ้ง
Has been fitted with a Ginsberg-style lace collar. And we'll also be a moment of silence inside the New York Stock Exchange for this hour. The latest on the memorial and the Black Rose. Only Monday, yes it is. Christy Rovers joins me now. Christy, great to have you with us. September is always
เอาเข้าเตา
Stocks. Highs, but I just mentioned there a smorgasbord of issues. I mean, we're talking about a Supreme Court vacancy at the very moment we've been months into wrangling over what the next court pandemic relief
คนค่ะพี่น้อง กลับมันอยู่ประมาณแบบนี้ล่ะ สามเทื่อ กว่ามันสิได้ที่ หอมงาค่ะ เฮาเข้าเตาอบแล้วเฮาต้องปีนมันน่ะนะ คนมันน่ะนะคะพี่น้อง กินยามมื้อเช้าอิ่มท้องเด้อ นี่เด้อ ดีมีประโยชน์ค่ะพี่น้อง ธัญพืช กินกับโยเกิร์ต แล้วมีแอปเปิล เฮาก็เอาแอปเปิลใส่ มีผลไม้อย่างอื่น สตรอเบอรี่เนาะ เฮาก็หั่นใส่นั่นนะคะพี่น้อง เติมนมลงไป ใส่น้ำผึ้งจักช้อนชาช้อนโต๊ะแล้วแต่มัก แบบนี้ กินแล้วมันอิ่มค่ะพี่น้อง อิ่มอยู่นาน ธัญพืชแบบนี้ มีประโยชน์พร้อม 7 ชนิด 7 ชนิด เฮ็ดแล้วก็สิเอาใส่กล่องไว้ถ้ากินนั่นนะคะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดหลายอยู่ในนี้ อันนี้อันหนึ่ง เฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ รอให้มันเย็นแล้วก็จั่งสิเอาใส่กล่องค่ะ กินยามมื้อเช้าก็เบาๆเนาะ ยามมื้อเช้าเราก็กินอาหารเบาๆนะคะ ก็สิปิ้นแบบนี้ล่ะอยู่สามรอบ บ่ให้มันไหม้หั้นนะพี่น้อง ถ้ามันไหม้มันก็สิขมเนาะ ให้มันเหลือง โอ้ย พอดี หอมงาผสมน้ำผึ้งพี่น้อง ส่วนแอลมอนด์เฮาก็ <coughs> ตำหรือว่าทุบนะคะพี่น้อง ตำหรือว่าทุบให้มันพอหยาบๆ บ่ให้มันละเอียดมากนะคะ ให้มันพอมันแตกครึ่งนะคะพี่น้อง ก็จะเอาเข้าผสมกัน ส่วนอันเรซินอันนี้นะ นี่ค่ะ เฮาสิเอาโรยตอนเฮาเฮ็ดแล้วค่ะ เอาโรยทางหน้าตอนเฮาเฮ็ดแล้ว เพราะว่ามันสิอันนั้นค่ะพี่น้อง มันสิเอาไหม้ มันสิไหม้ คันเฮาเอาเข้าเตาอบนะมันไหม้เนาะค่ะ มันสิบ่แซ่บแล้วก็แข็งนะคะ พอเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็เอาโรย โรย เวลาเฮาเอาตักใส่กล่องแล้วเฮาก็โรยหน้าแค่นั้นค่ะ ทั้งหมดเจ็ดอย่างเนาะที่ใส่ไปจ้ะ ตามนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า
The recovery is still fragile. The virus remains in control. And that's some of the uncertainties. And for investors, never mind for the real economy and real people that continue to struggle. Uncertainty here. Christine, the other
โยเกิร์ตรสใดก็ได้นะคะ
If you look at the performance of some of the biggest tech stocks, the pillars of the strength of the market over the last, what, 6 months, bounce from the lows. Apple, Amazon, Facebook, they've had a really bad September, so if you knock them out, in aggregate, from the Federal Reserve, we lose. How real people feel will depend on how we grapple with the virus in the months ahead. The calendar is not going to be very, very helpful here because we're heading into flu season. And so now we have this concern of a flu season with the second wave of coronavirus, even without any stimulus. So this is bad for small businesses, people facing eviction. We've got a real problem here in the United States right now, getting this economy Are heading into the fall. Yes, the stock market is merely a reflection of some of the biggest fears as a result of the pandemic. It does not reflect those who are struggling most with an underlying economy. Christine Reynolds, thank you for that. European stocks falling, as we've mentioned, as Christine was talking about there, shares of major banks dropping amid money laundering allegations. It's based on leaked suspicious activity reports filed by banks themselves to the US Treasury Department's Financial Crimes Enforcement Network. So we're talking Deutsche Bank, Standard Chartered, Barclays, HSBC, as well as several US banks, all named in the documents first obtained by BuzzFeed and Stuart.